ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ 142 ตารางวาครับ สามารถผ่อนชำระได้ ถึง 84 งวด โดยวางเงินดาวน์เพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้น และผ่อนยาวๆไปเลยครับ 84 งวด เดือนละไม่ถึง 10,000 บาทครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ จะตั้งอยู่ในตำบลจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี โดยโครงการนี้เนี่ยจะห่างจากตัวตลาดจอมบึงเนี่ยเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ถ้าเรามาจากตัวเมืองราชบุรีถึงบริเวณแยกปากบึงนะครับ หรือว่าปั๊มบางจากเนี่ยให้เราเลี้ยวขวาเส้น 3087 ที่จะไปสวนผึ้งครับ ตลอดสองข้างทางนะครับ เราก็จะเจอกับ ร้านค้าร้านอาหารนะครับ รีสอร์ทร้านกาแฟเยอะแยะเลยครับ เราขับมาแค่นิดเดียวครับ ประมาณ 1 กิโลเมตร สังเกตทางขวามือนะครับ จะมีป้ายรีสอร์ทแสนสุขเลี้ยวเข้ามาในซอยครับ ขับต่อไปอีกเพียงแค่ 500 เมตร เราก็จะถึงกับแปลงที่ดินของเรานะครับ ที่ตั้งอยู่ใน โครงการนี้แล้วครับ และแปลงที่จะพามาดูในวันนี้นะครับ เป็นแปลงสุดท้ายที่เหลือภายในโครงการแล้วครับ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาดูและรีบจับจองได้เลยครับ แปลง A3 เนื้อที่ 142 ตารางวาครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินที่สามารถผ่อนได้ และก็ผ่อนตรงกับโครงการได้เลย แปลงนี้สามารถปลูกสร้างบ้านได้ในระหว่างผ่อนด้วยนะครับ ของเราเนี่ยแถมล้อมรั้วคาวบอยให้ถึง 4 ด้านด้วยครับ ภายในโครงการนะครับจะเป็นถนนคอนกรีตที่มีความกว้างเนี่ยถึง 10 เมตรครับ เดินทางก็สะดวกสบายสามารถขับสวนกันได้สบายๆเลยครับ ส่วนเรื่องไฟฟ้าประปาอันนี้เรามีให้พร้อมแล้วนะครับ เป็นประปาภูมิภาคด้วย สำหรับแปลงนี้นะครับ จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 20 เมตรครับ หันหน้าทางด้านทิศเหนือครับ ตัวแปลงจะเสมอกับถนนคอนกรีตด้านหน้าแล้วนะครับ ใครที่อยากปลูกสร้างบ้านก็สามารถปลูกได้เลย หรือถ้าเกิดว่าอยากจะถมเพิ่มก็สามารถถมได้ไม่ใช้งบประมาณเยอะเกินไปครับ ด้านหลังของแปลงที่ดินนะครับ เราจะติดกับที่นาของเพื่อนบ้านครับ โดยที่เขาจะทำเป็นร่องสวนแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้ความ สดชื่นนะครับของบรรยากาศของทุ่งนาในช่วงเย็นๆนะครับ แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จครับ โดยที่เราเปิดให้ผ่อนนะครับ ได้ถึง 84 งวด โดยผ่อนกับเจ้าของโดยตรงครับ ใครที่เป็นแม่ค้าไม่มีสลิปนะครับ ก็สามารถผ่อนได้เลย โดยที่ระหว่างผ่อนเนี่ยเราก็สามารถทำสิ่งปลูกสร้างได้ด้วยนะครับ โดยเราจะผ่อนสูงสุด 84 งวด งวดละเพียงแค่ 9,900 บาทเท่านั้นครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานที่อยู่ด้านล่างได้เลย แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับบรรยากาศยามเย็นของแปลงนี้ครับ และถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีเวลาผมก็ขอแนะนำนะครับ ให้ลองดูบรรยากาศนะครับ ผมจะพาขับรถนะครับ จากหน้าแปลงเราเนี่ยไปถึงตลาดหน้าอำเภอของจอมบึงครับ จะมีอะไรขายบ้างและบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง จะสามารถติดตามชมได้หลังจากจบคลิปนี้ได้เลยครับ
Take me back to the ground, 'cause girl, you look fine as hell. I'm not easily distracted, but you're acting like a magnet. You pull me in. I'll be putting on a suit, be tiptoeing to you if you're down for it. We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this. If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. Don't need to be fed, I want you instead. If you're in the mood, we can tiptoe to the moon. Hold up, yeah. Tell my friends to pinch me hard, 'cause it couldn't be real. Is this a dream I'm living? Lord, help me please, 'cause I can't get over you. I'll be putting on a suit, be tiptoeing to you if you're down for it.